บ้างคะกับการประกวด
สนุกมาก ๆ เลยค่ะ พวกเราเต็มที่มาก
ยื่นไมค์ให้เพื่อนด้วยค่ะ
ๆเลยนะคะ เพราะว่าสาวงามทุกคนเนี่ยทั้งสวยแล้วก็มีความสามารถกันทั้งนั้นเลย ทุกคนเต็มที่มาก ๆ จริง ๆสำหรับงานนี้ รวมถึง PD แล้วก็ทีมมิสแกรนด์สระบุรีทุกคนเลยนะคะ ดีใจมาก ๆ ค่ะ สนุกค่ะ
อ่า แล้วชิงหลิวเป็นยังไงบ้างนะคะ กับตำแหน่งมิสแกรนด์สระบุรี แล้ววันนี้มาถึงรอบ prelim แล้วยังอะไรยังไงบ้าง เล่าซิขวัญใจสระบุรี
ก็ยังตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้ก็อากาศหนาวมากค่ะ ทุกคนขนลุกเชื่อค่ะ
อืม
ก็วันนี้ไม่ได้เข้า top five swimsuit ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่เสียใจเรายังมีรอบ final ค่ะ ซึ่งไม่พลาดแน่นอนหรือหลิวอาจจะเป็นผู้ดีก็ได้นะคะ
อ่าอ่ามาที่น้องตักบ้างนะคะ ผ่านการแบบเป็นตัวแทนจังหวัดมาแล้วสองจังหวัด
ค่ะ
ปีนี้จะคิดว่าตัวเองจะเป็นจังหวัดที่สามได้หรือไม่มั่นใจขนาดไหนเล่าสิลูก
อ่ามั่นใจแน่นอนค่ะ เพราะปีนี้ตั๊กมาในรูปแบบอ่าของตั๊กในแบบใหม่นะคะตั๊กกี้ตั๊กกี้แบบใหม่นะคะ ก็คือหมอสาวหมอลำ comeback นะคะทุกคนแฮชแท็กตั๊กก็คือสาวหมอลำ comeback นะคะ
อืม
ตั๊กอ่ะตั้งใจมามาก ๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตั๊กหวังมงที่สามเพื่อที่จะได้ไปต่อนะคะ
เออ มงจังหวัดที่สามใช่ไหมลูก
ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตั๊กกับเพื่อนๆด้วยนะคะ
โอเค ส่วนน้องแพมมี่ล่ะเป็นยังไงบ้างกับพัฒนาการแบบโอ้โหแปลกหูแปลกตามาก กับการกลับมาในครั้งนี้
เปลี่ยนลุคมากค่ะแม่ก็จะเห็นว่าเป็นคนที่เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะแต่ตอนนี้ก็แบบมาเผ็ดแซ่บขึ้น จริงๆก็เป็นโตขึ้นนะคะเป็นตัวตนแบบนี้ได้แหละเป็นแบบแซ่บๆนะคะ ยังไงถ้าชอบก็ขอเป็นกำลังใจให้แทมมี่ด้วยนะคะ บางทีแทมมี่อาจจะเป็นแทมมี่ทวงมงทองก็ได้นะคะ
อ่า อ่าคนสวยคนต่อไป เป็นยังไงบ้างกับรางวัลพิเศษวันนี้ได้อะไรมาบ้างเล่าสิลูก
ก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลพิเศษค่ะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าที่เตยมาจังหวัดสระบุรีนี้เตยอยากจะมาเอามงจังหวัดสระบุรีค่ะ และทุกการเก็บตัวตลอดระยะการเก็บตัวเตยทำเต็มที่ที่สุด และอยากจะบอกผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ ว่าใบเตยจะมาเสยมงค่ะ
มินตราเราเป็นยังไงกับ Best in Swimming เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายวันนี้
ต้องบอกเลยนะคะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่มินภูมิใจมาก เพราะว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมินต้องพูดเลยว่ามินผ่านคำบูลลี่มาเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องหุ่นของหุ่นที่มีขนาดที่อ้วนเกินไปหรือว่าบวมเกินไป ซึ่งพอปีนี้เราเข้ารอบ top 5 Best in Swimsuit ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ก้าวผ่านก้าวผ่านจุดหนึ่งไปอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มินเชื่อมั่นขึ้นว่ามงมันอยู่ไม่ไกล ถ้ามินตั้งใจมินก็ทำได้ค่ะ
โอเคอะสุดท้ายท้ายสุดขอตัวแทนและการฝากประกวดรอบ final ที่จะถึงนี้ค่ะ
อ่าสำหรับรอบ final ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แบบว่า big surprise สำหรับทีมมิสแกรนด์สระบุรีทั้งผู้เข้าประกวดแล้วก็แม่มอร์ฟีนนะคะ จัดเต็มจัดหนักนะคะ อย่าพลาดเลยนะคะสำหรับรอบ final มิสแกรนด์สระบุรีจัดที่วันที่ 10 กันยานี้แล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะสาวๆ บ๊ายบา
บ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ย โอเคเซตต่อไปมาเลยค่ะ
อ่าขอไม่หน่อยลูก
น้องเกมจัดมาเลย
ค่ะ
น้องเกมจัดมาเลย มา.